เข้ามาถึงที่ทำงานวันแรกเนี่ยแล้วแบบว่าวันแรกก็เปิดประเด็นเลยก็คืออุเมะเดินชนประตู นี่นะทุกคนเดินมาอย่างนี้ติ๊ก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 พอถึงหน้าบริษัทปุ๊บชนประตู คนข้างในเขาก็มองเว้ยมองแบบใครมาชนประตูวะแล้วแบบเราก็ทำหน้าแบบยู่ไปยู่หน่อยอะเพราะเราแบบเรางงประตูมันผลักไม่ไปว่ามันต้องดึง <laughs> ทีนี้คือไม่พอนะตรงนี้ไม่พอเดี๋ยวมันมีข้างบนอีกคือเข้าไปข้างในบริษัทน่ะเดินมาตรงเนี้ยข้างบนน่ะ คือมันมีจุดฮาตรงหนึ่งเว้ยคือข้างล่างอ่ะประตูมันเป็นแบบดึงข้างบนประตูเป็นแบบผลัก เราก็ขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้อ่านอะไรชนไม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> แล้วเราชนไปอ่ะแล้วเราคิดดูว่าในเนี้ยมันมีพนักงานนั่งอยู่อ่ะประมาณสัก 2-3 แผนกติดกันอ่ะพอเราแบบชนประตูไปเนี่ยเขาก็มองกัน <laughs> ชนประตู2รอบตั้งแต่มาทำงานใหม่ตั้งแต่วันแรกนะ คราวนี้คือมีปัญหาตรงช่วงกลางวันนิดนึงคืออุเมะแบบมันจะมีโรงอาหารอยู่ใช่ไหม ตอนนี้อุเมะก็เดินเข้าไปในโรงอาหารเนาะเดิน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  ปุ๊บเข้าไปโรงอาหารอย่างที่รู้ว่าเป็นทางยาวอย่างนี้ก็จะมีโต๊ะมีอะไรอย่างนี้ตั้งอยู่ตรงนี้โต๊ะแบบนั่งกินนั่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีช่วงเดินทางนี้เนาะแบบเป็นทางแบบเดินอย่างเงี้ย อุเมะก็เดินไปเดินไปเรื่อยๆก็ด้วยความที่อุเมะอยู่บ้านอ่ะจะพูดคุยกับเพื่อนบ่อยๆมาพูดคำยงคำหยาบอะไรเงี้ยแบบชินปากไงเราไม่ได้ทำงานมาหลายเดือนแล้วอ่ะเป็นปีอะไรเงี้ยเดินเดินเดินมาเว้ยขาไปเตะขาโต๊ะของพนักงานที่เขานั่งอยู่เตะแล้วพูดออกมาโอ๊ยอี <laughs> ก็คือพนักงานทุกคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยนั่งอยู่สี่หัวเนี่ยเขามองแบบมองตาเขมึงเลย <laughs> แล้วเขามองงี้เขามองมาทางนี้หมดเลยนะมองแบบใครวะ เอาแบบเขามองหมดเลยมองมาทางเราหมดเลยเราก็ชินปากจากการพูดคำหยาบจากที่บ้านมาเนาะแล้วก็ทำเนียนไปขอโทษนะคะก็เดินไปเนาะขอโทษนะคะ <laughs> แล้วก็ไป <laughs> อีเนี่ยไอ้พวกพนักงานตรงนี้มันก็ยังจับจ้องมันอยู่อย่างเงี้ยจับจ้องกันมาอย่างเงี้ยเหมือนเดิม <laughs> เนี่ยประสบการณ์ทำงานวันแรกของเมย์นะก็
放送。本当に久しぶり。3ヶ月。よし。やっていこう。家探そうか。どっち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 。逆。どっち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 。え、逆。あ、あー。